สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูตัวมอเตอร์พร้อม control นะครับ ตัวนี้มอเตอร์ สิบสอง โวลต์ สี่ แอมป์ ห้าสิบ วัตต์นะครับ สามสิบถึงห้าสิบ วัตต์นะครับ สามพันห้าร้อย รอบ นะครับ ตัวนี้ นะครับ ขนาดมอเตอร์ ความโตมอเตอร์ก็อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด มิลนะครับ ห้าสิบเอ็ด มิลลิเมตร นะครับ ความยาว ความยาวตัวเปลือกมอเตอร์ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบ มิล ยาวหน้าหลังตลับลูกปืน แปดสิบสาม มิลนะครับ แล้วก็ ความยาวพร้อมเพลานะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิลนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิล ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด มิล ความยาวของเพลาทั้งหมด อยู่ที่ สามสิบแปด มิลนะครับ สามสิบแปด มิล ความโตเพลา เพลาอยู่ที่ แปด มิลลิเมตรนะครับ แปด มิลมีเกลียวนะครับ เกลียวน็อต นะครับ หนึ่งตัวตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวเราลองนะครับ ตลับในนี้จะเป็นตลับลูกปืนนะครับ เป็นลูกปืนใช้งานทนมากนะครับ เป็นลูกปืนนะครับ ตลับลูกปืน เงียบนะครับ นิ่งเงียบ เดี๋ยวเรามาพร้อมกับตัว control นะครับ control ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ เป็นรุ่นธรรมดา ใช้งานได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ control ทั่วไปธรรมดานะครับ ไม่มีการ modify นะครับ ผ่านฟิวส์ตัวเดียวนะครับ สิบ แอมป์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ากระชากถึง สิบ แอมป์ก็คือฟิวส์ขาดไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้มันอยู่ที่ สี่ แอมป์นะครับ โอกาสที่จะฟิวส์ขาดก็ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ ถ้าฟิวส์ขาดก็คือ มอเตอร์ไหม้ไปแล้วหรืออย่างไรนะครับ หรือช็อตนะครับ ตัวนี้ก็เป็น control ธรรมดานะครับ เราก็เอาไปใส่กล่องนะครับ จะใส่กล่องหรือจะเปลือยก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้ามีรอย รอยไหม้นะครับ รอยช็อต รอยวงจรขาดก็คือหมดประกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาลองต่อกันดูนะครับ ตรงที่เราใส่ไปเราจะให้หางปลาไปเสร็จเลยนะครับ ทดสอบไปเรียบร้อยนะครับ แล้วเวลาเราจะใส่นะครับ เราก็เอาหางปลาไป ใส่สายไฟนะครับ หางปลาไปต่อสายไฟ แบบนี้นะครับ สายไฟเราก็ย้ำให้ดีนะครับ ขั้ว ขั้วบวกจะเป็นด้านนี้นะครับ นี่นะครับ power บวก แล้วก็ power ลบนะครับ แล้วก็มอเตอร์บวก มอเตอร์ลบนะครับ เราใส่ power บวกเข้าไปก่อนนะครับ power บวก แล้วก็ power ลบ ตรงนี้ใส่ผิดขั้วไม่ได้นะครับใส่ผิดพังนะครับใส่ผิดก็ เฟสพัง นะครับเฟสพังไดโอดพังฟิวขาดถ้าฟิวไม่ขาดก็พังนะครับ ฉะนั้นเรา ให้ดูนะครับนี่นะครับเวลาใส่เรียบร้อยแล้ว เราก็เปิดไฟเบาเบาเบาลุ่มก่อนนะครับเปิดไฟ แล้วก็เร่งนะครับ เงียบดีนะครับเดี๋ยวเราปิดเสียงพัดลมที่นี่ก่อน ครับ นี่นะครับเราเข้าไปดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆเลยนะครับ นี่นะครับเงียบกริบ รอบสูงแต่เงียบนะครับเพราะว่าเขาเป็นตลับลูกปืนนะครับ เงียบมากเลยนะครับ เราใช้ พี ดับเบิลยู เอ็ม ตัวนี้เป็น P เป็นพันวิดมอสนะครับ ตัว control เป็นพันวิดมอสนะครับ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะครับในการควบคุมความถี่นะครับปล่อยไฟออกมาเป็น สิบสอง โวลต์นะครับปล่อยไฟเป็น สิบสอง โวลต์เพื่อมาให้กับมอเตอร์นะครับโดยปล่อยเป็นพันพันที่ มีความถี่สูงนะครับ สูงกว่า หนึ่ง เค นะครับสูงจนเงียบเลยเนี่ยปกติถ้าพัน หนึ่ง เค มันจะดังงีดนะครับแต่ตรงนี้ไม่ไม่ไม่ต่ำนะครับพันน่าจะ ห้า เค หก เค เจ็ด เค หรือมากกว่านั้น นะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้ลองวัดดู นะครับ แล้วเงียบนะครับรับรอง รับประกันความเงียบของพันที่ออกมานะครับการปล่อยไฟเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ ความถี่สูงเรียกว่าปล่อยเป็นจังหวะนะครับเหมือนสวิตช์นะครับเปิดปิดเปิดปิดเปิดปิดแต่เปิดเป็นล้านครั้ง เปิดเป็น เป็นพันครั้งเป็นหมื่นครั้งต่อวินาทีนะครับ เป็นพันครั้งต่อวินาทีด้วยความถี่นะครับที่ความเร็วสูงนะครับ เป็นปล่อยไปเป็น สิบสอง โวลต์นะครับไม่ได้ปล่อยไปเป็น หก โวลต์ไม่ได้เบาไฟนะครับตัวนี้ไม่ได้เบาไฟ ตัวลุ่มตัวนี้ไม่เบาไฟนะครับเราไม่ได้เบาไฟ ตัวเนี้ย เราไม่ได้เบาไฟนะครับเรา เปลี่ยนไฟนะครับ ปล่อยเป็นจังหวะเข้าไปนะครับทำให้มอเตอร์หมุนเร็วหมุนช้าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ เขา หมุนช้าๆนะครับก็มีแรงนะครับมีแรงมากกว่า เรียกว่ามีแรงมากกว่าตัว มีแรงมากกว่าตัวไอ ตัวเบาไฟเพราะตัวนี้เป็น พันวิดมอสหรือเรียกอีกนามหนึ่งเรียกว่า speed control นั่นเองนะครับ มาพร้อมกันนะครับกับ speed control นะครับตัวนี้ เป็นชุดมอเตอร์นะครับมอเตอร์สิบสองโวลต์และเราก็ยังมีมอเตอร์อีกหลายๆรุ่นนะครับที่ให้ท่านได้เข้าไปเลือกชมเลือกซื้อไปใช้งานนะครับใน เว็บของร้าน nagprat นะครับมีทั้ง เอ็น พี ที Shop บริษัท nagprat มี ของ ผลงาน nagprat ผลงานนักประดิษฐ์แล้วก็ยังมีอีกหลายเว็บนะครับเข้าไปดูได้เลยใน TikTok ก็มี ใน YouTube Facebook นะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาอีกเรื่อยๆนะครับเราไปดูที่หน้าเว็บได้เลยครับลิงก์ด้านล่างของ YouTube นี้นะครับลิงก์ด้านล่างของ YouTube ที่ลิงก์ของ YouTube ก็มีนะครับมีเว็บ แล้วก็เรื่องราคาเรื่อง อขนาดราคารายละเอียดนะครับเบอร์โทรอยู่ในเว็บหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านเข้าไปดูที่เว็บไซต์นะครับจะมีให้ครบนะครับ ก็เราก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับแล้วก็เข้าไปดูใน เว็บ เว็บเพจเว็บบล็อก บล็อกเกอร์นะครับแล้วก็ YouTube Facebook ได้เลยนะครับ สนใจก็ทักมานะครับของเราจะราคาสูงนิดนึงนะครับเพราะว่าของเรามีประกันแล้วก็การทำพิถีพิถันนะครับ ไม่ ไม่มั่วนะครับเพราะฉะนั้นเรียบร้อยแน่นอนสวยงาม คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ